โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP เอฟ เอฟ และในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาทำการถอนเงินนะครับจำนวน 232 บาทตรงนี้นะครับเพราะว่าผมมียอดถึงแล้วนะครับคนดูเว็บไซต์ตัวนี้นะครับถอนขั้นต่ำแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับคนดูและใครที่สมัครเว็บไซต์ตัวนี้นะครับสมัครครั้งแรกรับไปเลยนะครับยี่สิบเก้าบาทแบบฟรีๆนะครับและใครที่สนใจอยากสมัครอยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ตรงใต้ปักหมุดคอมเมนต์นะครับคนดูกดเข้ามาและไปสมัครเพื่อทำการรับยี่สิบเก้าบาทแบบฟรีๆได้เลยนะครับคนดูในส่วนของเว็บไซต์ตัวนี้นะครับหรือว่างานตัวนี้นะครับคนดูก็จะเป็นการลงทุนครับลงทุนขั้นต่ำแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับและถัดมาก็สองร้อยบาทครับและเว็บไซต์ตัวนี้นะครับมันตอบแทนดีมากๆเลยนะครับคนดูก็คือใครที่เป็นสายฟรีก็ยังสามารถเล่นได้แนะนำเพื่อนได้นะครับคนดู เหมือนผมนะครับผมแนะนำเพื่อนนะครับก็เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่คนนะครับเพื่อนผมลงทุนไป สามหมื่น นะครับแล้วก็ตอบแทนที่ผมได้มาก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับอันนี้คือผมแนะนำเพื่อนครับคนดูเป็นสายฟรีนะครับแต่ถ้าลงทุนนะครับผมก็ลงทุนเหมือนกันนะครับคนดูการลงทุนเนี่ยผมจะเลือกลงทุนตอนนี้มันมีการอัปเดตใหม่ก็คือราคาสองร้อยบาทนะครับวงจรรายได้รายวันวันละสิบบาทมีเวลาให้สามร้อยหกสิบห้าวันนะครับก็คือเราลงทุนสองร้อยบาทเนี่ยเราสามารถกดรับเงินวันละสิบบาทจำนวนสามร้อยหกสิบห้าวันนะคนดูสิบบาทอ่ะยี่สิบวันมันก็คืนทุนแล้วครับคนดูเพราะว่าเราลงทุนสองร้อยบาทเงินสองร้อยบาทอ่ะคนดูมันเงินซื้อขนมก็ยังได้ครับสองร้อยบาทแต่อย่าไปเอาเงินเก็บมาลงทุนนะคนดูนะก็ทุกๆเว็บมันมีความเสี่ยงยิ่งอยู่นานยิ่งเสี่ยงครับคนดูเว็บไซต์ตัวนี้นะครับเปิดมาเดือนกว่าละผมเล่นมาตั้งแต่วันที่เก้าเดือนเจ็ดครับวันนี้มันวันที่สิบสองเดือนแปดละก็เดือนกว่าครับคนดูและการลงทุนนะครับก็จะมีราคาห้าร้อยนะครับรายได้รายวันวันละยี่สิบห้าบาทนะครับก็คือสี่วันเนี่ยแล้วก็สามารถถอนได้ครั้งหนึ่งสี่วันถอนได้ครั้งหนึ่งครับคนดูราคาห้าร้อยบาทอ่ะเงินห้าร้อยบาทอ่ะคนดูลงทุนไปปุ๊บแล้วก็ได้นะครับเล่นขำๆเล่นสนุกสนุกครับคนดูบางคนจริงจังก็อย่าจริงจังนะแต่ว่าเว็บไซต์ตัวนี้นะครับมันมี ลูกทีมผมคนหนึ่งนะครับเพื่อนผมคนหนึ่งอ่ะลงทุนไปจำนวน หนึ่งหมื่น บาทคนดูก็เดี๋ยวผมให้ดูเนาะอันนี้เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานเมื่อวันก่อนเนี่ยเมื่อวันที่แปดอ่ะวันที่สิบเอ็ดอ่ะมีคนลงทุนไปนะครับจำนวน ห้าพัน บาทดูดิอันนี้คือ ห้าพัน บาทนะคนดูนะเชี่ยอันนี้คือประวัตินี่เห็นปะสีแดงคือลูกทีมผมลงทุนครับคนดูและนี่คือรายได้ที่ผมได้มาครับสีแดงเห็นปะส่วนสีเขียวคือประวัติการถอนของผมนะครับคนดู เนี่ยผมเลื่อนให้ดูนะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับยอด หนึ่งหมื่น บาทที่ลูกทีมผม ลงทุนไปก็เขาคืนทุนหรือยังวะเดี๋ยวเลื่อนดูก่อนแป๊บหนึ่งนะคนดูนะมันเยอะมากนะครับจำไม่ได้นะครับตรงไหนตรงไหนตรงไหน ต้องเลื่อนหานะครับต้องเลื่อนหาต้องเลื่อนหาต้องเลื่อนหาเนี่ยครับคนดู เขาลงทุนไป หนึ่งหมื่น บาทตั้งแต่วันที่หนึ่งวันนี้วันที่สิบสองอ่ะเขารายได้รายวันวันละห้าร้อยอ่ะสิบวันเขาก็ได้ ห้าพัน แล้วแล้วสิบสองวันเขาก็ได้มา หกพัน แล้วคนดู หกพัน ก็เหลือแค่ สี่พัน เขาก็จะคืนทุนแล้วครับคนดูเห็นปะกล้าลงทุนก็กล้าได้ ลงทุนเร็วก็ได้เร็วนะครับ ลงทุนทีหลังก็ได้ทีหลังครับ มานะครับ มาดูวิธีการเติมเพื่อลงทุนดีกว่าเนาะ กดเข้าไปตรงคำว่าเติมนะครับ เลือกจำนวนเติมขั้นต่ำแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับ หลังจากที่เราใส่จำนวนเสร็จนะครับ กดขั้นตอนต่อไปเพื่อทำการเติมครับพอดูปึ๊บ มันก็จะเด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับพอดูแล้วมันก็ให้มีเวลาให้สิบนาที แล้วแคปภาพตรงนี้ไปเข้าแอปธนาคารสแกนได้เลย หรือว่าเอากี่เครื่องมาสแกนก็ได้ แล้วก็กดยืนยันชำระนะครับ ทำรายการไม่ถึงห้านาทีครับ เว็บไซต์ตัวนี้เงินเข้าเลย หลังจากที่เงินเข้าแล้ว สามารถมาลงทุนพวกนี้ได้ครับพอดู สองร้อย บาทนะครับ สิบวัน ห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาท สามพัน บาท ห้าพัน บาท สูงสุด หนึ่งหมื่น บาทนะครับพอดู โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการถอนเนาะ ยอด สองร้อยสามสิบสอง บาทตรงนี้นะครับ กดเข้าไปตรงคำว่าถอน แล้วก็เลือกกระเป๋า หลังจากเลือกกระเป๋าเสร็จ เว็บไซต์ตัวนี้หักค่าธรรมเนียมนะครับ หนึ่งจุดห้าสิบ สตางค์นะครับ ก็คือถอน หนึ่งร้อย หักหนึ่งบาทห้าสิบ ครับ ก็คือผมจะทำการถอน สองร้อยสามสิบสอง เนาะ สองร้อยสามสิบสอง มันหัก สามบาทห้าสิบ ครับ หลังจากใส่จำนวนเสร็จกดส่งไปเลยครับ ใส่รหัสของเรานะครับ ใครที่ยังไม่ผูกบัญชีธนาคารนะครับ ก็ทำการผูกด้วยนะคนดูเนาะ ใครเข้ามาครั้งแรกนะครับ หลังจากที่ผมลงคลิปไปนะครับ สอนวิดีโอการผูกธนาคารก็อยู่ตรงใต้ description ใครอยากดูก็ไปกดลิงก์ดูได้นะครับคนดูไปนะครับ ใส่จำนวนใหม่นะครับ เมื่อกี้ใส่เลยนะครับ สองสามสอง นะครับ กดส่ง ใส่รหัสปึ๊บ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  เรียบร้อยนะครับ หักไปเรียบร้อยแล้วนะครับคนดู หลังจากที่มันหักเราไปดูประวัติการถอนได้ ไปบันทึกการถอนได้นี่เลยนะครับ วันที่สิบ สอง ผมถอนไป สองร้อยยี่สิบแปด บาท วันที่สิบ ถอนไป สามร้อยยี่สิบห้า บาท วันที่แปด ถอนไป หนึ่งร้อย บาท วันที่หก ถอนไป ห้าร้อย บาท ดูประวัติการถอนของผมเว็บไซต์ตัวนี้เขียว ถอนแบบเยอะมาก รายได้จากเว็บนี้เยอะมากครับคนดู เห็นปะตามนั้นแหละครับคนดูเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ยังจ่ายอยู่ ยังน่าเล่นอยู่นะครับคนดู และประวัติการซื้อเห็นปะอยู่ข้างหน้าเนี่ย ดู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 อ่ะไปดูเกี่ยวกับเรานิดนึงนะครับคนดู เกี่ยวกับเราเนี่ยมันก็จะมีข้อมูลนะครับ ข้อมูลบริษัทนะครับ โอเคครับคนดูและใครที่ชอบคลิปวิดีโอแนวนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปวิดีโอใหม่ สวัสดีครับ